สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง Nurse and Nice Stories นะคะวันนี้เราอยู่ที่เชียนบุรีศรียะศรีราชานะคะ อันนี้เราอยู่ตรงห้องนะคะไม่ไม่ถอดแมสกันเหรอ เตียงนุ่ม
เป็นไงคะ
เตียงนุ่มมากเลยค่ะ
เตียงนุ่มมากเลย
อันนี้ก็คือเบาะ
โซฟานั่ง
ใช่ค่ะโซฟานั่ง แล้วตรงนั้นก็จะมีเก้าอี้ เก้าอี้ดีค่ะ เก้าอี้นะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะ
อืม
ไม่มีกระจุก
ไม่มีกระจุก นู่นกระจก
นี่นะคะ
นี่
อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศวิวเนาะ อุ้ยดูข้างล่างสิ อ๋อมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ดูสิคะทุกคน โอ้เด่นร้อนมากเลยค่ะ โหดูสิคะแบบโหสระว่ายน้ำก็ดูลึกเหมือน
อืม
ดูลึกอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะไปดูที่ไหนอีกคะ
อย่าไปสีก่อน
โอ้หนูนายไปฉี่
โอเคค่ะ
หนูนายไปฉี่
และตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อของข้าวของกินนะ เนี่ยในตู้เย็นว่างเปล่าแค่ ไม่มีอะไรเลย
ดูห้องน้ำ
นะ
เดี๋ยวรอน้องออกมาก่อน
โอเคค่ะปวดจี
เราดูข้างนอกก่อน
อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ล้างมือ ทำไมถึงไหนคะปิดประตูล่ะคะ
กระจก
ไม่ปิดไม่ปิดไม่อยากปิด อันนี้คือตู้เสื้อผ้าละค่ะ
นี่
อันนี้คือตู้เสื้อผ้านะคะ
มีเตารีดให้ด้วยอ่ะ ดูดี
ดูดีมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก่อนที่จะมาบนเตียงอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะคุณ กดน้ำยัง เนื้อไปเข้าไป ดูสิ
นี่นะคะอย่างอันนี้คือห้องน้ำนะคะ กางเกงแค่ในสีแดง อันนี้นะคะคือปุ่มกดชักโครกนะคะ
ไม่ต้องแนะนำก็ได้ปุ่มโคกจกจก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรอ่ะ
ประตูเป็นกระจกมองทะลุได้ด้วยนะ นี่ เนื้อดูที่อาบน้ำ
มันมีปลาอยู่ในทะเลทุกคน โอ้ตกใจ
เป็นที่อาบน้ำ นี่ ชึง
ไฮ
อาบน้ำอยู่เห็นข้างนอกด้วย
แล้วคนข้างนอกจะเห็นเราไหมอะ เห็น ไม่เห็น เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เนื้อเห็นแม่ไหมล่ะ
งง ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะอันนี้คือเตียงนอนของเราค่ะ
จะตกเตียงไหมเนี่ย เตียงสูงเชียว
ใช่ค่ะอันนี้มันเปิดปิดไว้เนาะ
ลงร่วงลงร่วงนะระวังร่วง
นี่ค่ะนี่คืออ่างล้างหน้า
อ๋อมันเลื่อนได้เหรอ
โอเคค่ะ
เออเริ่มได้เริ่มได้เริ่มปิดเลย
อ๋อ ม
เราปิดไว้ก็ได้ค่ะเผื่อแบบมีคนเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยมีลิง
โอเค ไป
อย่าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายอยู่ที่ Kids Club นะคะ นี่ค่ะก็จะมีเครื่องเล่นนะคะ เดี๋ยวมีบ้าน มีใครอยู่ไหมคะ ค่ะ
หน้าบ้านอยู่ทางนู้นค่ะคุณ
ติ๊งตองติ๊งตอง ติ๊งตอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ้าน วันนี้บ้านคุณมีอะไรบ้างเหรอคะขอเข้าไปดูได้ไหมคะ ค่ะ บ้านเตี้ยมากเลยค่ะ
บ้านเตี้ยหรือพี่เนิร์ดตัวใหญ่
ไม่รู้ค่ะพี่นั้นน่าจะเจอสูงแล้วนะคะเพราะพี่นั้นอายุหกขวบแล้ว
ทั้งห้องมีเล่นกันอยู่สองคนนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มีไม้ยกเยกเฮ้ยไง
ไหนนั่ง
นั่นไหนนะ
เนิร์ดนั่งได้เปล่าเนิร์ดจะคว่ำมะ เนิร์ดต้องนั่งตรงกลางแหละ นั่นไงเห็นไหมล่ะ
มันต้องมีสองคนเหรอ
ใช่ มันต้องมีสองคน
แต่หนูคนเดียวในไม่ยอมเล่นด้วย
<laughs> น้องไม่เล่นด้วยเหรอ
นี่ค่ะแล้วก็มีไม้ยกเยก
พี่เนิร์ดโตแล้วไง
โย กเย กเอ้
คุณนายก็ง่วนอยู่แต่ในบ้านนะคะ ทำอะไรคะคุณ
เงินเงินกับเงินเงิน ไหนมาเล่นโยกเยกกันไหม โอเค นี่ค่ะมีอะไรไม่ได้ เนี่ยเนี่ยยกเยกเนี่ยยกเยก ยกเยกตรงนี้
อ้าว เล่นกันคนละตัว
โอ้ย
อ่า
มาเล่นเลยก็ได้อ้าว ติดปะเนี่ยโอ๊ย ลืมไปพี่แน่นอน เอาหัวออก โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยในมาเล่นมันที่มันมีสองคนกันเถอะ มันเล่นได้สองคนอย่างเนี้ย ไหนไหนอ่ะอย่างนี้ไหนเอาวางไว้ตรงนี้
เนิร์ดระวังหงายหลังนะลูก
น้ำกวนนี่เดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูในบ้านก่อนนะคะ ไหนเล่นไหนเล่นยกเยกไปก่อนนะ นี่ อืมอันนี้นะคะก็จะเป็น โทรศัพท์
<laughs> โอเค
อันนี้นะคะก็จะมีผักเกลือด้วยค่ะข้างในบ้านนะคะ อ๋อตอนนี้นะคะพี่นัทกับไนท์ขอตัวไปเล่นก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะเราก็ เอ่ออยู่ชั้นสองนะคะ อยู่ชั้นที่ห้องนะคะแต่ไม่น่าอยู่ชั้น
อยู่ ชั้นยี่สิบห้าขึ้นไปชั้นยี่สิบหกใช่ไหม
ล่าง ใช่ค่ะชั้นที่ห้า
นะ
ใช่
อย่าไปจับลูก อย่าเดินเบาๆกันนี่ค่ะ ค่ะ ดูสิ
นี่นะคะเรา ตอนนี้ตอนมืดนะคะ
ไปนั่งนู้นเลยลูกไป
บรรยากาศได้อยู่
เอาไปดิ
เนิร์ดทำไมเนิร์ดเล่นน้ำดึกจังเลยอ่ะ
เริ่มชอบเล่นไหน
นั่งเบียดเขาหมดเลย
อยู่เฉย เร็ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่ชั้นที่หกแล้วนะคะ ต่อค่ะ เรา มารอ เอ่อขนมกินเล่นนะคะ นี่ค่ะ
มาดูจานกระจกเร็วๆ
กว้างมาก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 เลยค่ะ
รู้ไหมแม่ถือกล้องให้พ่อหนู นี่ เธอแจ้งอยู่นี่
มันไม่ใช่สควิดเกมนะคะทุกคนมันคือสะพาน
แต่ว่ามันเป็นสวิตเกมจริงๆนะคะ
ไปดัน
ไม่ใช่ค่ะสวิตเกมด่านกระจกตุ๊ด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 
กัน
ไม่ใช่
มันต้องมีสองอัน มีอันเดียว อันนี้ค่ะ
มันแตกไง
แล้วมันก็มีไฟ ไฟก็ไหนอ่ะเนี่ย
เอ๊ะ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 
ในนี้นะทุกคนเหมือนบนได
มันเป็นไฟค่ะแล้วนี่มันดูนี่ค่ะ
ต้นไม้
ต้นไม้สีม่วง
ไฟไหม
ต้นสีม่วง
ไฟเขาลูก
ไฟค่ะ นี่มาดูนี่ค่ะ
ไฟ
มันมีแมลงเห็นไหมไหม นี่ค่ะตอนแรกพี่นึกว่าลูกโป่งพี่ก็เลยไม่กล้าจับเนี่ย พี่กลัวมันคือลูกบอลลูกบอล
โอเค ไฟเปลี่ยนสีนะเนี่ย
ตัวอะไรคะผม
ใช่ไหมนุ่นอ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว จากสีเหลืองเป็นเปลี่ยนสีเขียวแล้วไฟอ่ะ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วค่ะเห็นไหม
แล้วคือ หืม เดี๋ยวลองดูค่ะเฮ้ยน้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ ว้าวไฟเปลี่ยนสีนี่ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นสีฟ้าอยู่เลยเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วค่ะ
ไหนอย่าโดนลูกเดี๋ยวแตก
แบบเฮ้ยเก่งสุดยอดมากเลยค่ะเฮ้ยสีขาว อันนี้น่ากำลังจะเปลี่ยนสีนะคะเพราะมันลูกใหญ่เวอร์
เหรอคะ
ค่ะ ใครนั่งยืนตรงนั้นนะ
ไปนั่งอยู่
เฮ้ยโอ้โหมันเปลี่ยนสีผมกันค่ะ อ๋อ อันนี้มันสีส้มนะคะ อันนี้เป็นสีเขียว
โอเค
โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปกันนะคะบ๊ายบาย
ตัวของเราสีขาว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ชมพู